สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมยานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ZEV Station สาขา รังสิตปทุมธานีนะฮะ ช่วงเนี้ยมีลูกค้าถามเรามาเยอะเลยใช่ไหมนะจ๊ะว่ารถไฟฟ้าสามารถล้างได้ไหมนะครับ ผมยืนยันว่าล้างได้แน่นอนนะครับ ลูกค้าวันก่อนมาบอกว่าตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยประมาณ 3 ปีไม่เคยได้โดนน้ำเลยนะครับ เพราะว่า มีคนเตือนมานะครับ ว่าตอนซื้อรถเนี่ยก็อย่าให้รถโดนน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารถเนี่ยนะครับที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยนะครับ หรือว่ารถน้ำมันทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่า เป็นน้ำมันไปทำให้ไฟดวงหน้าติดทำให้ไฟเลี้ยวติด มันก็เปลี่ยนจากน้ำมันนะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเนี่ยก็คือทำงานใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียงกัน
แต่แตกต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับในการขับขี่แต่ไฟฟ้าเนี่ยใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ถามอาจารย์นิดนึงรถไฟฟ้าเนี่ยตรงไหนที่เป็นจุดต่อสายไฟเชิญมาทางนี้ครับ อันนี้คือแบตเตอรี่
ครับแบตเตอรี่
ถูกไหมครับ ตรงไหนเป็นจุดต่อสายไฟบ้างที่น้าจ่าเวลาประกอบรถ
พวก ครับที่เป็นที่สวมขั้วแบตเตอรี่
ที่สวมขั้วแบตเตอรี่
นี่ตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
เออ
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น connector เนาะแล้วก็อยู่ตรงไหนอีกครับอยู่ตรงนี้
ครับ อยู่ตรง
ตรงคอ
พวก คอ
นะครับซึ่งถ้าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้ากังวลเรื่องของว่ากลัวน้ำจะเข้าไปนะครับผมแนะนำเนอะนะครับก่อนทำการล้างนะให้ทำการเอาถุงเนี่ยนะครับคลุมในพวกข้อต่อต่างๆไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในจุดต่อนะแล้วก็
พวก
ตรงจุดตรงนี้จริงๆแล้วมันคุมยากนะมันมีวัสดุคุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็อย่าเอาน้ำไปฉีดเวลาล้างเนี่ยให้ทำการล้างปกติเฉยๆ
ครับ
นะครับเท่านี้เองง่ายๆแล้วเมื่อล้างเสร็จนะครับเราจะมีตัวช่วยเนอะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าสเปรย์อเนกประสงค์นะ แต่ละอย่างใช้งานแตกต่างกันอย่างเนี้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะใกล้สงกรานต์แล้วเราเชื่อว่าจะมีคนขี่รถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยไปเล่นสงกรานต์ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่จุดที่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ หัว connector นะครับที่น้ำจะเข้าไปอันนี้ก็ต้องระวังแต่ถ้าท่านพกพวกสเปรย์พวกนี้ไว้นะครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าcontact cleaner เป็นสเปรย์เพื่อฉีดตรงหัว contact นะครับตรงช่วงของการเชื่อมต่อสายไฟนะฮะจะทำให้ น้ำเนี่ยไม่อยู่ตรงหัว contact นะส่วนอันนี้ ใครๆคิดว่าโซแนก ที่ใช้ได้อันนี้โซแนกผมไม่แนะนำเนอะนะครับเพราะโซแนกเป็นน้ำมันถ้าไปฉีดหัว contact เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับแล้วจะมีฤทธิ์ในการที่จะกัดด้วยนะแล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้คือสเปรย์จาระบีอันนี้จำเป็นนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันนะครับถ้าท่านไปขับขี่ลุยน้ำมาหรือไปเล่นน้ำมานะครับจุดที่น้ำจะเข้าเนอะก็จะเป็นในช่วงของข้อต่อจุดตรงมอเตอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้ ลูกปืนล้อหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เราก็สามารถเอาเป็นพวกสเปรย์จาระบีนะครับในการบำรุงรักษาก็ฉีดเข้าไปแค่นี้เองนะฮะ ก็จะทำให้ตรงจุดตรงนี้ไม่เป็นสนิมง่ายๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในจุดของตัว connector เดี๋ยว เนี่ยครับอย่างสมมุติว่า น้ำเข้าไปที่จุดต่อสายไฟถามทำยังไงนะครับง่ายๆครับ ก็เอาสเปรย์เนี่ยครับที่เขาเรียกว่าไล่ความชื้นนะครับฉีด แค่นี้เอง นะครับอันนี้เปรียบเสมือนเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งมันจะแห้งไวมากเลยนะครับเมื่อเราฉีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ปล่อยให้เขาแห้งนิดนึงแล้วก็ใส่อุปกรณ์คืนเข้าไปแค่นี้เองนะครับนะจ๊ะลองล้างดูสิ นะครับ อันนี้ผมเตรียมมาพร้อมเลยอุปกรณ์ในการล้าง ถามว่าล้างได้ไหมเราใส่น้ำยาล้างเรียบร้อย นะฮะล้างได้ครับแน่นอน ล้างไปเลยแต่อย่าไปฉีดในบริเวณที่เป็นข้อต่อจะดีที่สุดนะครับ กุญแจอย่าลืมเอาออก นะฮะเอากุญแจออกก่อนนะครับ ล้างได้แน่นอนนะครับพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะเมื่อเราล้างแล้วเนี่ยเราก็ทำความสะอาดเช็ดให้แห้งซะนะครับเนี่ย รถเราใช้งานก็มีสกปรกเนอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราล้างเสร็จเราก็จะเอาเขาเรียกว่าสเปรย์นะครับที่จะทำการเช็ดล้างหัวฉีดนะครับเช็ดเขาเรียกว่าล้างหัวคอนแทคนะฮะทำการฉีดเพื่อให้จุดต่อสายเนี่ยแห้ง นะครับแล้วก็จะใช้สเปรย์จาระบีนะครับทำความสะอาด จุดพ่นในจุดเขาเรียกว่าเป็นตรงตลับลูกปืนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสนิม นะครับแล้วก็ตรงคอตรงนี้ก็ควรจะพ่นนะฮะ แนะนำด้วยแต่ตรงนี้ไม่ควรเอาน้ำฉีดเนอะเพราะว่าอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเอาฟองน้ำนะครับชุบน้ำยาล้างรถนะครับแล้วก็ทำการล้าง ทำการแบบล้างแล้วก็ทำการเช็ดออกแต่ไม่ควรเอาน้ำฉีดอย่างยิ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคล้างเลยนะจ๊ะ เอาให้เอี่ยมนะ ล้างไปเลย นะครับ ต่อไปใกล้ๆ ล้างไปเลยครับ ล้างให้ออกนะฮะ นั่นแหละแถวนั้นแหละครับ ใต้บังโคลนนะครับเป็นจุดที่สกปรกมากนะครับถ้าเราได้ใช้รถเนี่ยแล้วไม่เคยล้างนะฮะ ล้างไปเลยครับล้างไปเลย เนี่ยตรงจุดตรงเนี้ยแนะนำว่าล้างไงครับก็คือเอาฟองน้ำชุบนะฮะแล้วก็รีบเช็ดนะฮะ
ฟองน้ำซุป
อย่าเอาน้ำฉีดนะครับตรงจุดที่เป็นหัวต่อสายล้างได้เลยอ้าว นั่นแหละนั่นแหละ โอเค ครับ โดนน้ำได้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้เราก็จะหลีกเลี่ยงนะครับไอตัวจอนี้ก็ หลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับไม่เอาน้ำฉีดเข้าไป เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ตรงที่เสียบสายชาร์จนะครับล้างได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสเปรย์ไล่ความชื้นฉีดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำจะเข้าง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำฉีดนะครับ ตอนนี้เราลงน้ำยาล้างรถเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวจะทำการคลีน้ำยาออกนะครับ ฉีดเลยฉีดเลยตรงเบาะนี่ไม่แนะนำให้ฉีดเนอะเพราะว่าเบาะเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะ ขังอยู่ในฟองน้ำนะครับ ถ่ายไป ถ้าลูกค้ามีเครื่องเป่าลมนะฮะก็ใช้เครื่องเป่าลมเนี่ยในการฉีดไล่ความชื้นได้นะครับแต่ถ้าไม่มีนะเมื่อทำการล้างรถเสร็จแล้วนะครับก็ใช้หัว contact cleaner นะฮะฉีดตามจุดต่อสายต่างๆนะครับเพื่อไล่น้ำออกจากข้อต่อสายนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเข้าไปในจุดต่อต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู จุดไหนบ้างครับที่ควรต้องฉีดจระบี ตรงล้อนะครับล้อหน้านะครับตรงแกนล้อนะครับแล้วก็ทำการฉีดทั้งสองฝั่ง นะครับ เพื่อป้องกันการเป็นสนิมนะแล้วก็จุดที่สองนะครับก็คือตรงคอนะฮะ ตรงคอ ครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะมีลูกปืนอยู่ นะฮะก็ทำการฉีดนะครับแล้วก็จุดต่อไปก็คือตรง แกนล้อหลังของมอเตอร์นะครับ โซ่ด้วยหมุนไป ฉีดไป ครับ ครับ เท่านี้เองนะครับง่ายๆนะฮะแล้วก็พยายามฉีดให้ทั่วโซ่ด้วยนะครับโซ่จะได้ไม่เป็นสนิมเนอะนะครับแล้วก็แล้วจุดไหนครับนะจ๊ะที่เราจะใช้น้ำยาล้าง contact cleaner นะครับ นี่ผมเช็ดรถแห้งแล้วเนอะแล้วก็ทำการล้างตรงจุดชาร์จไฟอันนี้เป็นจุดสำคัญมาก เดี๋ยวเอาใหม่ นะฮะเปิด โอเคแล้วก็ตรงไหนอีกครับ ตรงนี้ไม่โดนเนอะแต่ว่าก็ล้างได้นะครับทำความสะอาด เพื่อทำให้ไฟ เดินทางได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็จุดฟิวส์นะครับ ถ้าโดนน้ำเนอะนะครับ ก็ทำการฉีดได้นะจ๊ะ โอเคนะ แล้วก็จริงๆแล้วในจุดตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามีน้ำเข้านะ อาจจะต้องเปิด แล้วก็เอาไอ้หัว contact cleaner เนี่ยทำการ clean ซะเพื่อไล่น้ำออกจากระบบเมื่อกี้ตรงแฮนด์เนอะ ครับ
สวิตช์เอาไว้
ครับ สวิตช์ต่างๆ ฉีดเข้าเลย ครับ ฉีดเยอะๆหน่อย <laughs> เออ ครับ แล้วตรงแฮนด์ตรงเนี้ยไล่ด้วย ฉีดเลยฉีดแค่ โอเคนะครับ เท่านี้เองนะฮะก็จะเป็นการดูแลรักษาในเรื่องของพวงกุญแจด้วย จริงๆพวงกุญแจผมมองว่าก็เอาตัวจระบีฉีดเข้าไปด้วยเนาะเพราะมันก็อาจจะเป็นสนิมได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำจะเข้านะครับ ถ้าสมมติน้ำเข้าเนี่ยทำการฉีดล้าง นะครับก็สเปรย์ตัวเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆแอลกอฮอล์เนอะจะไปไล่น้ำออกจากไอตัวข้อต่อสายครับ ประมาณนี้แล้วจะ เดี๋ยวทำการเช็ดทำความสะอาดรถให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ